สนธิรัตน์ผลักดันแนวความคิดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแบบน้ำพุ โดยยกตัวอย่างวิสาหกิจชุมชนทำนาหนองสาหร่ายเป็นต้นแบบ นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในแกนนำผู้ก่อตั้งพรรคสร้างอนาคตไทย ได้เปิดเผยแนวความคิด การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแบบน้ำพุ โดยมีหัวใจสำคัญคือ องค์ความรู้ ภูมิปัญญาดั้งเดิมของปราชญ์ชุมชน และชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งแต่เดิมนั้น แนวทางการพัฒนา ส่วนใหญ่เกิดจากแนวความคิดของราชการ เป็นผู้กำหนดกรอบ จะเป็นชุดความคิดเดี่ยว ใช้ในการพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ ซึ่งจะพบว่าไม่ได้เหมาะสมกับอีกหลายๆชุมชน เป็นเหตุให้การพัฒนาที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จ นายสนธิรัตน์จึงอยากเสนอแนวความคิดใหม่ในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแบบน้ำพุ โดยให้ประชาชนในแต่ละชุมชน ได้เป็นผู้กำหนดแนวทางในการพัฒนาด้วยตัวเอง โดยรัฐทำหน้าที่เพียงสนับสนุนทั้งทุนและบุคลากร เพื่ออำนวยความสะดวกให้องค์กรของแต่ละชุมชน โดยเชื่อว่าจะเป็นแนวทางที่ช่วยให้ประเทศได้พัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต